โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมไงกล่องส้มนะครับ วันนี้จะมาได้เก็บเบอร์มอนเชล เอ้ยเมื่อยเว้ย <laughs> กับมาที่สามสิบห้าครับ เฮ้ยเปิดตัวเหี้ยอะไรแกโอเคไปคุยโซเงี้ยว่ะโซเงี้ยอ๋อไม่ไง กูค่ะคงจะมีอะไรบางอย่างที่ก็คุยกันแล้วล่ะนะ จะคิดว่าเธอจะคิดว่าเออฉันคิดว่าเธอต้องการที่จะ มีคนไปคุยด้วยไงนะเป็นแบบเพื่อนสนิทจริงๆอ่ะดีออนแหละคือขั้นคนที่คุยกับโซเงียไงเราอย่างนี้ได้ไง เอ๊ะมีเบอร์โทรดีออนไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคิงฉันไปที่ไม่พูดเลยอย่างสิเออแกเคยเอ้แกเคยยังเศร้าอยู่ไม่ใช่เหรอพวกเราไม่อยากที่จะคุยอะไรที่ทำให้มันดูแย่กว่าเดิมหรอกนะ อ่าก็พวกเราพยายามที่จะ เออใส่ใจแล้วนะแกว่า อ่าแน่นอนสิฉันรู้สึกแย่ชะมัดเลยมันเป็นความผิดของฉันที่ฉันโดนหลอก <laughs> งิกเก็กอิงบูอ๋อ ที่ฉันโดนหลอกเหมือนกับไอ้เนี่ยอะไรวะ อ่าหมาป่าไงคาบแกะแต่งี้คือ <laughs> ไอ้งิกเก็กก็คือไอ้จิ๊กจ่อยกองั้นแหละกับไอ้วูรูก็งั้นไงเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพให้นะโอเคประมาณนั้นแหละ ไม่สำคัญโปเกมอน แต่มันก็แค่นั้นแหละไม่ต้องมีความรู้สึกขอโทษกับตัวฉันหรอกไง พวกนั้นก็แค่เหมือนแบบโจรขโมยวิธีสกาไปอ่ะมันแย่มากเลยที่ ใช้ในทางที่ไม่ดีอย่างนะเพราะงั้นก็ไม่มีเวลามาทำให้รู้สึกแย่รู้สึกแย่แล้วอ่ะ โอ้ อ่าเฮ้เฮ้เฮ้ เธอก็มีกลิ่นเหมือนกันนี่ไง อ่าพวกเราก็แข็งแกร่งขึ้นเพื่อ เผชิญโชคกับอิงสกากรรมอย่างนี้ที่รักอ้าวยาย ได้งำแม็กกันสมพลังมากที่จะเวงว่าจะสมพลังมากหากเกิดมีความเชื่อใจกันระหว่างโปเกมอนกับเทรนเนอร์ของเขา แกว่ากลุ่มที่พลังงานของกาลาอืม มันการใช้วิธีการมันเหมือนการบังคับให้โปเกมอนมันไดนามิกอ่ะ โอ้งั้นแย่จะมากเลยอ่ะ อ๋อจริงๆด้วยนะมันแย่จริงๆเลยที่ทำกับโปเกมอนแบบนั้นอ่ะ การที่ขโมยวิสิสกาไปเพื่อจะเริ่มอะไรสักอย่าง แต่ก็งี้ฉันก็คิดว่ามันเริ่มจะแย่แล้วนะ แต่ว่าทำไมอ่ะมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องบังคับให้โปเกมอนต้องไดนามิกด้วยอ่ะ ไอ้สองประหลาดนั่นพวกเขาบอกว่าต้องการที่จะเปิดเผยค่าแท้ของซาเซียกับซามาเซนก้าเนี่ย อืมฉันสงสัยเหลือเกินนะว่าอื อะไรวะผู้ช่วยคนก่อนนี้เขาพูดอะไรเกี่ยวกับเออเส้นเสื้อสายของ ทั้งเส้นสายของเส้นสูงเหรอ ก็คือหมายถึงประมาณว่าไอ้วัฒนธรรมกำลาอะไรพวกนี้ป่ะอ้าวรันกูขี้คำแบบสิ ตอนเนี้ยมันมีเรียชั่นอันใหญ่มาเริ่มที่สเกเกมทั้งสี่เลยนะ โอ้ ถ้างั้นก็คงต้องไปแล้วสินะใช่ไหมล่ะ เฮ้ยงั้นมันแย่แล้วขี้สเกเกมมาคิดแม่นี่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ก็ได้นะ อ๋อคิดสไปเมาส์มันโอเคอะไม่มีอะไรอ่ะเขามันไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะ <laughs> โอเคโอเคโอเคไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคุณห่วงคุณห่วงน้องไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โอรัน ไม่มีเวลาที่จะมาอยู่ที่นี่แล้วนะ เขาบอกว่ามีปัญหาพวกเราต้องช่วยเขาไม่ใช่เหรอ อืม อาจารย์กับโคคีก่อยให้ทั้งหมดไม่เป็นหน้าที่ของเธอนะแต่ว่าต้องระวังให้ดีกับโปเกมอนที่ในแม็กแล้วนะ ถ้าจะค้นหาเกี่ยวกับไอ้ข้อมูลของไอ้สองกับพี่น้องดาบปลากนั่นน่ะ <coughs> อ๋อเธอมาเพื่อช่วยฉันเหรอ อ่ะแน่นอนดิ เออมีบางอย่างที่เออก็ประมาณนั้นแหละก็เป็นไงมั่งอะ พวกคนออกไปหมดแล้ว แกว่าฉันเป็นยิมลีดเดอร์ ฉันจะสู้กับโปเกมอนที่ไกงาแม็ก อ่ะเยี่ยมมากเลยมามาช่วยกันด้วยกันเถอะนั่นมันนั่นมันเยี่ยมมากเลยขอบคุณนะ พวกนั้นอ่ะ มันมีอยู่นะ ฉันหวังว่าทุกคนอ่ะจะช่วยมันด้วยกันนะได้โปรด ไปเถอะโอ้เย้เค ทึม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  สู้ตัวอะไรโอ้ ไอ้เฮ้ยกากน่าดูเลยตัวนี้ มาชีชี ดูว่าไงทำง่ายไง เพเชอร์ว่ะชิบหายแล้ว เพเชอร์เดี๋ยวฉันคิดว่าฉันจะกลัว แล้วทำไมกูมาคนเดียว ทำไมกูมาคนเดียวอ่ะ เอ้ากูโซโล่เลยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อมันมีหลายตัวไอ้ที่อลิสกาบอกอ่ะ ผมเลยไปจะไปเคลียร์คนละตัวอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ได้ครับไม่เป็นไร ตัวเองเดียวก็ได้มา อย่าไปหยองลูกพ่อชีชี ที่จริงเขาไม่คิวๆถึงก็ชีชีได้แกมึงมึงชีชีมากกว่า อ้าว โอ้โหแรงมากเลย แล้วจะไปชิวเก็บอีก โอ้โอ้โห ก้าวน้องยูยูออกมาเล่นนะไม่ <laughs> หลบคูณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> หลบบวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เยอะยิบ เราจะเห็นไว้มันยิบ โอ้โหโดนเองเพื่ออะไรวะ แม็กดัสเกต ปุ๊บ โอเคเรียบร้อย โอเค เคลียร์ไปหนึ่งตัวนะครับ อย่างรวดเร็วนะ อืม โอเค พวกเขาพักที่นี่แหละพวกเขาไม่ทำให้เป็นไรในตอนนี้ โอรันอานี่ หลีค้าของฉัน อืมเอาไป ขอบคุณครับ พวกพวกเธอปล่อยให้ฉันจัดการเอง ฉันฉันจะจะไปช่วยถ้าเกิดพวกเธอต้องการนะ อืมน้องไปแล้ว มีเหตุผลที่ ไอ้แดงกับไอ้ฟ้าสองคนนั้นต้อง ทำให้เป็นว่าแกแมทก็เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อืมเพราะว่าพวกเขา มีวิสกาเยอะเหรอ บางทีอาจจะมีอะไรสักอย่างก็ได้ละมั้งอืมพวกเราควรที่จะไปสเกเยี่ยมอีกสามที่นะ ที่บอยมอนกลางบ้าคลั่งอยู่อะไปเถอะมัน ดาวเมย์รัวๆหัง เอาเฮ้ยเบบ เฮ้ยพวกนาย เบบ เออเกี่ยวกับบัมเฮียมเนี่ยเป็นไงบ้างอะ นายคิดว่าฉันอะผู้เชี่ยวชาญด้าน fairy gym leader ด้วยจะมีปัญหาพวกนั้นเหรอ อ่าใช่ นายเป็น gym leader อะไรงี้เนาะโอเคเขาจะแต่ว่าฉันไม่รู้นะว่านายเป็น elite ด้วยนะ <laughs> เออ ว่าได้โปรดได้โปรดบอกฉันทีนะว่าไงมาไม่มาช่วยช่วยเหลือฉันอะอย่างแรกเลยนะ อืมง่ายมาสายไปแล้วนะ อย่างที่สองนะฉันไม่การความช่วยเหลือของพวกนายเลยนะ เอ๊ะทำไมไงพูดอย่างงี้พวกเรามาเพื่อช่วยเลยไง เออเออเป็น gym leader ที่แปลกๆดีนะ ยิมกับไปคงจะทำอะไรสักอย่างอยู่นะ โอเอง่าหลอกฉันแล้วก็ใช้ฉันแต่ตอนเนี้ยฉันตัดสินใจได้แล้วว่าฉันจะใช้ชีวิตยังไง และฉันคิดว่าฉันควรที่จะ สู้กับนายนะโรลัน เออขอโทษกับเพื่อนแต่ว่าพวกเราไม่มีเวลาไง อ่า อย่ารีบร้อนอย่างนั้นสิเจ้าหนู ง่ายง่ายผ่านคำถามของฉันได้เลยนะเพราะฉะนั้นก็มีอะไรสักอย่างง่ายๆแหละง่ะ เบฟเนี่ย เออจัดการกับแกแม่โปเกมอนเลยสามตัวเชียวนะเป็นเขาอะทำให้ช่วงเวลานั้นดูเยี่ยมไปเลยล่ะ ชีวิตของเบฟไงแม่ครูผูกพันด้วยผู้คนรอบๆนะ ยังไงก็ตาม ฉันเอ่ออันนี้ไม่เข้าใจอะไร ช่างอ่ะก็ยังให้คำปรึกษาไงขางะของที่เขามารับสืบทอดกอมอีกไม่นานเท่านั้นแหละนะ เออค่ะคุณจะพูดอย่างนั้นผมก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นแหละครับ โอเคโอเค ก็คาดหวังได้กับคนที่อายุแปดสิบแปดปีแล้วนะคุณยายฉันก็หวังว่านะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรกับตอนนี้ก็คุณป้อก็ไม่ทำอะไรแล้วครับตอนนี้ก็กระสู้กับผมเถอะนะ เอาล่ะ อย่ามัวชักช้า งานมีเพียงแค่กล้องกรอบรับนะโอเคเข้าใจแล้วก็สู้ก็ได้วะ <laughs> ผมว่าของฉันอ่ะเฉิดฉายจากกล้องกองที่เข้าเลยนะฉันจะมั่นใจว่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากไงที่พวกเราเป็นอ่ะ หอมดูมั่นใจมากเลยนะตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่หอปีเบฟดิเอออ๋อสี่ตัว เพื่อนมึงเอาข้างเลยมาสู้กูอ่ะ อืมวันที่ฉันเป็นอีเกอร์ฉันจะแข็งแกร่งกว่าไงงอน หนึ่งทีแล้วกันนะ อิงคีบีกลับมาอีกทีหนึ่งไอ้เหี้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย มา ไปจะแฟงฮะ เหยียบ ไม่ตายโดนโดน แท็กแกก็เทศกาลเรียบร้อย ฟูดีสโกแล้วเหรอแกคิดว่าแกจะใช้ฟูดีสโกแล้วแกจะรอดเหรอ ไฟแฟงฮะเหยียบ โอ้โหเกือบตาย เหยียบ แก ตายเหอะกูขอร้องนะ กูเริ่มเหนื่อยแล้ว มา อ่า ไม่ต้องเปลี่ยน โอเคน้อง เวลห่างกันถึงสิบไปไง ผมเวลเยอะไปเหรอวะผมว่าผมไม่เวลเยอะนะเว้ย ฟีเจอร์ใสว่ะ ฟิวเจอร์โอ้ค้างไปก่อน เดซิ่งกิมโอ้โหดาเมจปึ้งแล้วโดนฟิวเจอร์ไซส์อีกวะยังไม่โดนยังไม่โดน คลันส์ โอเคเรียบร้อย มา เชลเบลครับปึ๊บเจ็ดสิบสาม ฟิวเจอร์ไซส์แท็กเอ๊เจ็บ นะพี่กิสเอ่อ ซีซีแล้วกัน ขี้เกียจแล้วอะ ซีซีไป อืม มาเนี้ย นาทีก็จะเร็วกว่าครับจะจากภาพไง อืม อืมทันเกอร์พังแล้วกัน ทันเกอร์พังจึง เดี๋ยวซิงกินวะ เอ๊ะเจ็บ ทันเกอร์พังยิง อ่ากิ่งไฟฟ้ากิ่งไฟฟ้า ตะกิ่งเอาผ้ากิ่งไฟฟ้าอะไรวะ อ้าเจ็บ ตายโบะง่าเข้าไปทีนึง เอ่ออะไรเก้ๆที่มันก็ไป ไอตัวหมวกแม่มดอะไอตัวแม่มดยังไง โอ้โหคาดเดาไม่เคยผิด มามามาเปลี่ยนตัว ไปเลย อืม ไม่ใช่โกโก้งามกันไง เอาละนี่คงเป็นแชมเปี้ยนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์เธออาจจะเป็นแชมเปี้ยนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของกาล่านะ ใช่แล้วล่ะ เพราะงั้นก็ เขียนชื่อแกในประวัติศาสตร์กาล่าซะฉันจะพิชิตแกเอง อืม อืม อืมกูแฮมเมอร์แม่งมัน บับ <laughs> ตายอีเหี้ย ก็เลยคิดว่าแบบเออจะเหลือเรื่องจริงๆบึ้บไปเลยวะมันแรงจริง คุณ level up โอ้โหโอ้โหโอ้โห level up จะเป็น แถบ อืม ทำไมดูทำง่าพอใจนี่อาจจะเป็นความผิดพลาดนะทำไมถึงฉันเป็นหนึ่งในคนที่เป็น gym leader เลยนะ ขอบคุณนะที่ต่อสู้กับฉันอ่ะ ตรงเนี้ยฉันยอมรับแล้วว่านายอ่ะเป็นแชมเปี้ยนนะ มันเจ็บปวดที่จะต้องยอมรับนะแต่ว่าฉันก็รู้สึก แล้วก็ฉันก็ได้รู้ซึ้งถึงความอ่อนแอของตัวฉันเองละ แต่ว่าฉันอาจก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น ฉันอาจจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านโปเกมอนแฟรี่ อืมอ่ะเอาบีดีครับมาให้ เอาละในฐานะของ gym leader ฉันขอไปทำหน้าที่ในการทำความสะอาดไอ้ stadium ก่อนนะ อ่าอืมจะเป็นไปตามที่ เป็นการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าสีชมพูยอดเยี่ยมมากเลยนะทำไมต้องสีชมพูวะไม่มีกูไหนที่กูเป็นสีชมพูเลยนะ <laughs> นี่คุณยายโกหกเราอ่ะคือแบบอย่างสีชมพูสีชมพูแต่ความจริงก็ฉันชอบสีม่วงนะอ๋อยิบหาย <laughs> หลังจากที่หลังจากที่พ่ายแพ้ไว้เขาคงในจิมชาเลนเจอร์เบฟก็คงกำหาครับไปตามทางของเขาเองในแชมเปี้ยนคัพสินะ ถ้าเป็นผู้เขาก็คงไปสุดทางเลยนะ ฉันคิดว่าฉันก็คง ฉันคิดว่าไงทำไมเขาถึงได้เลือกเส้นทางที่จะเป็นหัวหน้ายิมคนต่อไป อืมเขาอาจจะไม่เปิดเผยอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นเทน เคอร์ที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะ อืมเขาแข็งแกร่งเลยอะนะ เขาแข็งแกร่งพอที่จะทำให้แชมเปี้ยนอย่างนายรู้สึกกลัวได้เลยเหรอฮะนายก็แข็งแกร่งเหมือนกันไงฮอป เอ่อทั้งคู่เอ่อ นายจะคุยอย่างนั้นไปเมื่อไหร่เนี่ยเอ่อเอาชาหน่อยไหมอืม <laughs> โอเคโอเคเออเข้าใจเข้าใจแล้วจะไม่พูดเกี่ยวกับเว็บต่อไปแล้วเนาะโอเคไปที่อื่นต่อไปกัน โอลัน เธอต้องช่วยที่ที่อื่นนะที่มันเนี่ย กำลังบ้าคลั่งอยู่อ่ะรู้ข่าวมีสเตเดียมสองสเตเดียมที่เหลือที่ต้องไปเช็คนะโอ้โหสองเลยเหรอ อ๋อปลอดภัยสินะเพื่อนสามคน เออนี่เคยกันพูดกันเรื่องอะไรไงพวกเรามาที่นี่เพื่อช่วยไงไม่ใช่ถูกช่วย เออแค่เหรอเธอสามคนมันก็มีบางอย่างที่ฉันไม่สังเกตอะนะคือฉันขอโทษด้วยนะ โอ้รันอยู่ที่นี่แล้วทุกคนสามารถรีแลกได้นะ เออตอนเนี้ยมันมีไม่ต่ำกว่าสี่เลยอะนะโปเกมอนนะที่ไกกับแม็กอะเพราะฉะนั้นฉันคงต้องวางแผนที่จะจัดการเรื่องนี้ให้ได้อะ ด้วยความแข็งแกร่งของโปเกมอนด้วยกันเองฉันก็มั่นใจว่าพวกเราทำงานทำงานด้วยกันได้นะ พร้อมหรือยังล่ะถ้างั้นก็ไปที่พิกเลย อือหือ รีบฆ่ารีบจัดการครับรีบไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณงั้นการของคุณกับเราอ่ะโฟเลส เฮ้ยอยู่ๆนี่หว่าทำไมอยู่ๆมาอยู่งี้ เออชาซ่างายอาจจะหวั่นใจที่ต้องสู้กับน้องเขาแก่แก่แก่เขาไม่ใช่เพื่อนเราไง เพื่อนเราอยู่ในทีมอยู่ๆนี่มองหน้าเลยฮะ กลัวอะไรกัน แมปนี่ครับแมปไฟฮะ แม ปิ้ว บึ้ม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  อืม เจ้า มา แม็กแฟ ชิง โอ้ หมด หมดหลอด วันฮิต เค โอ ที่แท้จริงไงล่ะ คือบอกว่าไม่ปังจริงก็คือไม่ปังจริง ถึงแม้จะง่ายกลางเหมือนเพื่อนเราแต่มันก็ไม่ปังจริงๆอ่ะ ไอ้ซาซ่านี่มันแข็งส่วนตัวกับยูยูเปล่าวะ ผมว่าใช่ผมว่ามันแข็งส่วนตัวแล้ว อ่าก็แข็งนิดนึงอ่ะ การต่อสู้กับโปเกมอนไดนาแม็กทำพวกเราทำงานหนักมากเลยนะ โอ้แน่นอนสิมันก็มีปัญหานะโอรันกูข้าจะเป็นคนที่เป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือมากเลยนะไงก็ด้วยนะฮอป อ๋อช่างช่างเหรอ เอ่อ อ่าดูค่ะเราคงจะรับคำเขาไม่เคยรับคำชมหรือคำบ่นคือ อืม <laughs> ทำไมนะผูปากไปเลยนะเพียส อ่าฉันจัดการโปเกมอนที่พวกเราต่อสู้ไปเองนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะโอ้ถ้าเกิดมีอะไรแล้วก็เออนี่เป็นของขวัญของรางวัลนะอ่ะไอ้นี่ดีครับของฉัน โอเคเมโลดี้โอเค ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นก็โทรมานะ อย่าทำอะไรเกินตัวล่ะประมาณนั้นโอเค อ่ากูค่าสเก็ตเกมพวกนี้จะเคลียร์แล้วอ่า เอาละรีบไปก่อนคือโอรันอ่าเหลือแค่แค่สเก็ตเกมเดียวพวกเราจะเสร็จหน้าที่ของพวกเราแล้ว เอ้าโซเงียมทำอะไรอย่างงี้ ไอ้มาแก้เวลาพอดีเลยพวกสเก็ตเกมพี่นี่เกือบจะเกมแล้วอ่ะมันมีแกแมปเปิร์มอนแกแมปอยู่เพียบเลยอ่ะ เออดูค่ะดูค่ะฟิสิกส์สกาวเพราะมันคงจะใช้ในแผงที่ชั่วร้ายซะแล้วสิ เออดูค่ะมัน มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ใช่ไหมโอเคเป็นปัญหาใช่ไหมเอาละเค ถ้างั้นก็พวกเรามาจัดการเถอะพวกเราคงต้องทำอะไรสักอย่างกับโปเกมอนกีไกแม็กแล้วนะ ดีใจงั้นที่พวกนายอยู่ที่นี่คิดว่าจะต้องทำคนเดียวซะแล้วงานเยอะมากเลย อ่ะพวกเรามาที่นี่ผู้ช่วยไงใช่ไหมโอรัน พวกจะจัดการเอง อ่าเยี่ยมไปเลยพวกเราจะทำงานด้วยกันเป็นทีมที่ไม่สามารถล้มคุกโลกล้มได้ ก็ชอบไงเพียส นั่นไงทำไมไงถึงกดกอที่ใจกดสังกี้แชมเปี้ยนครับอ่ะ ง่ายไงแก ยูได้แฮมมาเกินแบบเบอร์มอนไม่จริงง่ายไงจากกลางเบอร์มอนเขียนแบบของฉันติดกำแพงเลยอ่ะ แม่ก็เป็นเวลาที่ดีนะถ้าเกิดพวกเราแบบอืมมีไอ้นี่สักหน่อย ใช่ทุกคนแยกๆกันไปแล้วก็สู้กันให้เรียบร้อยซะ เอาวะโอ้ย <laughs> เยอะจังวะ ไอ้สี่ก่อนเลยกัน ว่าไอ้สามไม่สามก็แหละไอ้ตัวยิงโฮปโอ้โห เชี่ย เฮ้ยอันนี้อันนี้ผมอันนี้ผมจะพึงคืองานหนักนิดนึง ต้องบึ้มเดียวเท่านั้นแหละเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรอยู่ๆเราไอ้นี่นี่ มันจะเกมอะไรอยู่ครับอยู่ๆก็จะได้ ability เพิ่มขึ้นครับชิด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 เร็วเร็วเร็ววิสาไปเลยแล้วกันครับ วิสัทเป็นชื่อค่ายเกมอ่ะไปเลย เวง บิว บึมบึม บึม งอ เริ่มเทิม โอ้โหยิงจ้องหน้ากัน ใครเร็ววะเราเร็ววะครับแม็กเฮสตอม บึมโอ้โห คือคือแบบเขาเขาเขาน่าจะแข่งกันมาแหละคือแบบไม่ทำแม่จะไม่ระบายลงแม่งเลยอะไรเหี้ยคุยทีมระบายลงไปไม่ได้ ระบายลงไปเหี้ยเงี้ยแหละ เอ้ พวกงานนี่เจ๋งใช่มากเลยอ่ะพวกนายทำให้แข็งแกร่งจริงๆนะเนี่ยตรงเนี้ย ฉันคิดว่าพวกเราคงจะถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเพื่อรำลึกถึงชัยชนะนะ โอเคเสียราชการเบอร์มอนที่เหลือเองนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะ โอลังถ้าเกิดมีอะไรก็โคมานะเดี๋ยวฉันจะรีบไปเลย ฉันมีความสุขนะที่ได้ช่วยเหลือพวกนายถ้าเกิด ฉันอยู่ที่นี่ตลอดนะอืมแต่เพียสถ้าเกิดนายอยากสู้อีกครั้งแล้วก็ จะไม่มีไงแม็กสำหรับพวกเราเลยนะ อืม วิธีกาก็ วิธีการถูกใช้โดยทางที่ชั่วร้าย ก็มีใครสักคนหนึ่งที่ก็อยู่เบื้องหลังใช่ไหม อ่าจัดการมันซะเพราะงั้นฉันจะจัดการของที่แฮมเมอร์สเกลล็อกเอง โอเค โอเค ที่สเก็ตนี้ก็เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรพลาดแล้วใช่ไหม เอาละเอาละถึงเวลาที่จัดการกับไอ้ดาบพร้อมพี่น้องกับดาบประหลาดนั่นแหละ พวกเราต้องทำให้เร็วที่สุด เราคิดว่ามันจะโผล่มาอีกนะ ไม่งั้นเหมือนศาสตราจารย์โซเนียไม่ใช่หรอไง พวกเราก็กำหาเขาแล้วก็พวกเราก็ไปจากตอนนี้เลยปี๊บปี๊บ เฮ้ยแล้วกอมโฟนมันก็เป็นโซเนียแง่เอาลังนี่ฉันนะโซเนีย ฮะทอมาโทรมาเลยแฮะ ดูข้าไอ้ดาบกับไอ้โล่ประหลาดสองคนนั่งดูข้าอยู่สเกเดียม แล้วเข้าเข้าไปในเอเนจีแพงอ่ะ กูที่เอเจียแพงมึงน็อกอ่ะแต่ฉันคิดว่ามึงฉันก็สามารถเปิดได้นะขอเวลาสักหน่อย ฉันจะไปฉันอยู่ที่นั่นแล้วอ่ะ ได้ยินไหมเฮเกสเกตแล้วมาให้ได้นะก็กูอยู่แล้วกูอยู่ที่นี่แล้ว <laughs> เออพวกเราก็อยู่ที่สเกเฮเกสเกตบอกกูก็อยู่นั่นเองอ่ะ ลงไปข้างล่าง โอเคครับชีพ